ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงของการตรวจติดตามราชการนะคะ โดยผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขตตรวจราชการที่ 9 ค่ะ ลงพื้นที่ติดตามโครงการตามประเด็นนโยบายสำคัญของรัฐบาลนะคะ ในพื้นที่จังหวัดสระแก้ว พันตำรวจเอกประทีปเจริญกันผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขตตรวจราชการที่ 9 และคณะได้ประชุมติดตามแผนงานที่ไม่เป็นไปตามกำหนด พร้อมทั้งให้คำแนะนำกับสำนักงานจังหวัดสระแก้ว ในการประสานงานกับสำนักงบประมาณและผู้ที่เกี่ยวข้องให้ได้ข้อยุติในการประชุมนะคะนายปริญญาโพธิสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วได้ต้อนรับคณะและนำเสนอ 6 โครงการสำคัญของจังหวัดที่รัฐบาลเร่งรัดรวมถึงมาตรการพักชำระหนี้สำหรับลูกหนี้รายย่อยการส่งเสริมการท่องเที่ยวการแก้ไขปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและการพัฒนาพื้นที่หลังจากนั้นค่ะคณะก็ลงพื้นที่ตรวจสอบโครงการศูนย์กระจายสินค้าพืชพลังงานทดแทนในอำเภอวังสมบูรณ์เพื่อแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นและเพิ่มประสิทธิภาพการใช้ประโยชน์จากโครงการรวมถึงการเยี่ยมชมกลุ่มทอผ้าบ้านไทรงามที่ใช้ภูมิปัญญาดั้งเดิมในการทอผ้าและฟื้นฟูผ้าโบราณที่มีการย้อมสีจากธรรมชาติเพื่อสร้างรายได้ให้กับชุมชนการลงพื้นที่และติดตามนี้นะคะมีเป้าหมายเพื่อให้โครงการต่างๆดำเนินการได้อย่างมีประสิทธิภาพและตรงตามความคาดหวังของประชาชน ส่วนที่ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดระยอง นายอุลานจิ๋วเจริญผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขต 8 และประธานคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดระยองร่วมประชุมคณะกรรมการธรรมาภิบาลครั้งที่ 3 เพื่อติดตามผลการดำเนินงานต่างๆในพื้นที่รวมถึงปัญหาการขโมยตะแกรงท่อระบายน้ำและอุปกรณ์อื่นๆในเขตถนนหลายพื้นที่และการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากและการระบายน้ำในคลองทับมาหลังจากนั้นค่ะได้ลงพื้นที่ตรวจสอบโครงการก่อสร้างและพัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐานเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนสำหรับโครงการติดตั้งราวกันถนนทางหลวงหมายเลข 36 และปรับปรุงถนนในช่วงมะขามคู่มาบคาและมาบขาทับมาซึ่งมีงบประมาณกว่า 19 ล้านบาท